เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะลูกค้าผมจะพามารีวิวรถ automatic เข้าใหม่นะฮะลูกค้าเป็นรุ่น YAMAHA Grand Filano นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเลยนะลูกค้านะ เป็นกุญแจ keyless มาให้แล้วนะ สวยๆ clean ๆเลยนะฮะ แอบแต่งมาให้นิดหน่อยนะครับผมนะ ชุดสีตัวรถนะลูกค้านะเป็นสีดำด้านนะครับผมสวยๆเลยคอนโซลดำๆนะฮะเบาะตัดด้วยสีแดงนะครับผมท่อเป็นท่อเดิมผ่ามาให้ครับลูกค้าเดินคอเลตมาให้ทั้งเส้นเลย ระบบไฟติดครบทุกจุดครับลูกค้ามีมือเบรกมือ มีมือเบรกฝั่งซ้ายแต่งมาให้นะลูกค้าและปลอกแฮนด์แต่งมาให้นะคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ครับลูกค้านะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลย และที่สำคัญนะครับลูกค้าคันนี้เป็นตัว เอ บี เอส แล้วนะครับผมนะรถสวยราคาดีแน่นอนนะเจ้าคันนี้นะอ่ารถอาจจะมีรอยขีดข่วนมาบ้างตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะลูกค้าคอนโซลสวยๆกิ๊บๆเลยครับลูกค้าเครื่องข้างเดิมๆนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลเลยคันนี้ได้โช้คแต่งมาให้นะฮะลูกค้ารถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย อ่าคันนี้นะครับติดฟิล์ม smoke มาให้นะครับลูกค้านะสวยๆใสๆเลยนะครับเลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ สามหมื่น โลครับผมเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับลูกค้านะท่อไม่ได้ดังมากนะเดินเบาแบบเสียงนุ่มๆเพราะๆเลย อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าลูกค้ารีบมาจับมาจองได้เลยฮะ Grand Filano นานๆเข้ามาทีนะแล้วสวยขนาดนี้มีมาแค่คันเดียวครับผมเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ